เชิญด้านในเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่ก้อยที่ Rhythm Sukhumvit สี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ เข้ามาเลยค่ะ นี่คือบริเวณของห้องรับแขกของพี่ก้อยนะคะ วันนี้เราจะได้ดูบรรยากาศแบบสบายๆที่นี่นะคะ เข้ามาบริเวณห้องแรกเลยก็คือ เราสามารถที่จะนั่งเล่นเวลามีเพื่อนมาหาเราเนาะมาเที่ยวหา สามารถที่จะนั่งดูทีวีตรงนี้ได้ โซฟาก็จะเป็นโซฟาที่มีไซส์ประมาณนั่งสามคนได้นะคะ มาที่มุมนี้เลยค่ะ ประดับตกแต่งด้วย chandelier นะคะ เป็นโคมไฟที่ดูสวยงามมากๆนะคะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่ ในส่วนนี้นะคะ ขยับเข้ามาก็จะเชื่อมต่อไปยังครัวนะ ตรงนี้มาเข้ามาดูกันนะคะ ตรงครัวในส่วนนี้เวลาที่เราเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารนะคะ จะมีประตูบานสไลด์ให้ด้วยเผื่อกลิ่นจะได้ไม่ส่งไปที่ห้องนอนและก็บริเวณห้องรับแขกกันนะคะ สิ่งแรกที่เข้ามานะคะ มีตู้เย็นขนาดใหญ่แล้วก็บริเวณเคาน์เตอร์นะคะ เราสามารถเตรียมอาหารตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเตาสองหัวให้นะคะ แล้วก็มีฮูดดูดควันด้วย พื้นที่ตรงนี้อันนี้เป็น top หินอ่อนสีขาวทำให้ดูสะอาดตานะคะ สามารถที่จะเก็บของเครื่องใช้อะไรต่างๆ เก็บของได้เยอะนะคะ ห้องของเราก็จะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เห็นไหมเป็นบานสไลด์ให้เรา ในส่วนนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ เป็นซิงค์ล้างจานที่เราสามารถที่จะใช้งานได้แบบอย่างดีเลย นอกจากทำกับข้าวตรงนี้ เราสามารถที่จะทำเป็นโซนของโต๊ะทำงานได้นะคะ เพราะเราจะเจอวิวตรงนี้นะคะ มาดูวิวกันค่ะ วิวในส่วนนี้เป็นวิวที่พิเศษของห้องนี้ ห้องนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นหกของโครงการนะคะ เวลานั่งอยู่มุมนี้ เราจะสามารถมองเห็นวิวด้านนอก มีต้นไม้เป็นวิวสวนนะคะ สวยงามมากๆ บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็คือบริเวณห้องนอนที่นี่นะคะ มีขนาดเนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสองสาม ตารางเมตร ขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เข้ามาเลยค่ะ บริเวณของห้องนอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเตียง king size ขนาดใหญ่ที่เรามีให้ และก็สามารถที่จะมองเห็นวิวเหมือนห้องเมื่อกี้เลยนะคะในส่วนนี้บริเวณของห้องอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยขอเปิดไฟนิดนึงนะคะ เปิดไฟนิดนึง อันนี้เปิดไฟแล้วนะคะ เข้ามาเลยค่ะ เราจะมีเป็นอ่างอาบน้ำให้ ตรงนี้ถ้าใครที่เป็นนักลงทุนนะคะ ซื้อแล้วเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนญี่ปุ่นนะ ที่สนใจอยากจะเช่านะคะ พี่ก้อยแนะนำเลย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องอาบน้ำแยกเป็นสัดส่วน แล้วก็มีประตูกระจก temper เพื่อที่จะกั้นไว้ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นบานกระจกบานใหญ่เต็มบานเลย ที่สำคัญนะคะ ห้องอาบน้ำกับในส่วนของห้องน้ำจะแยกกัน นี่คือบริเวณของห้องน้ำนะคะ จะมีประตูสไลด์ปิดให้ เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราใช้ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยู่สองคนเนาะ คนหนึ่งก็สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็อาบน้ำตรงนู้นได้ และประตูตรงนี้ทะลุไปยังบริเวณห้องรับแขกนะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะซักผ้าล่ะ จะต้องทำยังไง อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ ใกล้ๆประตูนะคะ มาดูกัน เราเก็บไว้เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อย เราจะมีเครื่องซักผ้าตรงนี้นะคะ เครื่องซักผ้าสามารถที่จะซักผ้าได้ด้วย อบได้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็สวิตช์ไฟเปิดปิดไฟทั้งหมดนี้ได้นะคะอ่าดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ วิวตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้านนู้นเลยค่ะอ่าพี่ก้อยอยู่ที่ Rhythm Sukhumvit สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะคะ ตรงนี้เชื่อมต่อกับ BTS พระโขนง ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Rhythm Sukhumvit สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ถ้าใครสนใจนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสองสาม ตารางเมตร อยู่ที่ชั้น หก วิวดีมากๆ ถ้าเรามองไปมุมนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นวิวโค้งน้ำเจ้าพระยาลมเย็นสบาย ที่นี่คือชั้น สามสิบ นะคะ ท่านไหนสนใจคอนโดตรงนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับ BTS พระโขนงก็สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ